สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คุณพ่อมาอยู่ที่ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ มาเรามาที่ร้านบุญทงกี่นะครับ เป็นร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์ และนอกจากข้าวมันไก่แล้วก็จะมีเป็ดย่างด้วยนะครับ แต่ว่าพ่อเอกชอบข้าวมันไก่มากกว่า แล้วก็อันนี้เป็นเมนูของลูกชิ้นปลาครับ นี่คือหน้าตาของเชฟประจำร้านนะครับ เป็นคนไทยแต่ว่าน่าจะไปได้รับสูตรจากที่สิงคโปร์มานะครับ ร้านบุญทงกี่ นะฮะเขาบอกว่าเราเสิร์ฟไก่อุณหภูมิห้องทานได้ทันทีตามฉบับของบุญตงกี่เพิ่มความชุ่มฉ่ำด้วยน้ำซีอิ๊วราดไก่สูตรต้นตำรับจากสิงคโปร์นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในร้านครับ คนมานั่งทานกันเยอะแยะเลยคุณพ่อเอ๋สั่งน้ำเก๊กฮวยมาทานกัน เป็นน้ำเก๊กฮวยหนึ่งเหยือกนะครับ อันนี้หน้าตาไก่ครับ ไก่เป็นแบบเนื้อสะโพกน่องครับ จะแพงกว่ากว่า ไก่ปกตินิดนึง แต่ก็อร่อย อันนี้เป็นข้าว แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วครับ เนื้อไก่ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีใช้มือเดียวก็เลยอาจจะสั่นๆนิดนึง นี่เนื้อไก่ครับ ขอจิ้มหน่อย อ่า โอ้ อร่อยมากครับ กินทานได้เต็มปากเต็มคำเลย ถ้าเป็นบ้านเรานะครับ ก็อาจจะโดนไก่ตบๆให้เป็นแบน แต่นี่เป็นมาเป็นชิ้นเป็นไก่เป็นเป็นชิ้นเป็นอันมากครับ ในในส่วนของไก่ก็จะมีผักพวกแครอทแล้วก็แตงกวาด้วย โอ้แค่คุณพ่อเอกกลับมาดูคลิปก็ยังอยากกินเลยครับ อันนี้จะเป็นไส้หมูนะครับ เป็นไส้หมูพะโล้ครับ น้ำจิ้ม อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับ ไส้หมูพะโล้เด้งๆดึงๆเลย นอกจากในในไส้หมูพะโล้แล้วก็จะมีเต้าหู้ทอดครับ เต้าหู้ทอดสูตรของบุญตงกี่เหมือนกัน อันเนี้ยอร่อย พ่อเอกก็ชอบ รสชาติของพะโล้จะไม่ไม่เหมือนของบ้านเราทีเดียวนะครับ ก็จะค่อนข้างจะมีรสชาติที่แปลกไปอีกนิดนึง แต่ก็อร่อยมาก ไม่ไม่เค็มจัดจ้าน นี่ครับ มาดูไส้กันใกล้ๆกันอีกทีครับ ไส้อันนี้ จิ้มแล้วก็ทานอีก บอกเลยว่าพ่อเอกชอบเมนูนี้มาก ทั้งไก่ทั้ง ไส้เนี่ย ทานแล้วอิ่มสุดๆครับ เดี๋ยวเรายังไงก็ลองลองไปทานกันดูนะครับ ที่ไม่แน่ใจว่ามีสาขาไหนบ้างแต่คุณพ่อเอกไปที่สาขาอีทวิลมาครับ นี่นี่น่ากินอยู่คนเดียวก็มีความสุขมากๆครับ อืม อร่อยอิ่ม อันนี้สั่งมาลักษณะ เอ่อจำปริมาณประมาณสองคนทานนะครับ แต่คุณพ่อเอกทานคนเดียว โอ้โห หมดเกลี้ยงเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ